เขียวอะไรอยู่ เขียวอะไรอยู่ เฮ้ย มองอะไรโคล่า คิดว่าปลอดภัยเหรอเราอะหือ มันสบายใจเลยดูดิ เหยียดแข้งเหยียดขา วิ่งเหนื่อยแล้วอะดิเราอะหือ เจ้าชีน่า เจ้าชีน่า เจ้าเจ้าเจ้าแม่จับ
แก้ว
คะ
ส่งไม้ไม้พ่อที
โคล่า นี่โคล่า เฮ้ย ตกใจ ตกใจอะไรก็ไม่รู้ โคล่า
โอ้ย ทำไม่เสร็จละ
ไม่อยากเข้ากรง หนูวิ่งหนีดีกว่า ตัวมืดมืดนะ สองตัวนี้ไม่ลงมาเลย วิ่งแต่อยู่บนนี้ ขี้กลัว ใช่ไหม หนูขี้กลัว อุ้ย พรม เอ้ย